สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ตรงกับฉบับวันอาทิตย์ที่แปดเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่านิติกรรมอำพราง ของพรรคก้าวไกล นิรโทษกรรมโดยอ้างนิติสงคราม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณจิตรกรบอกว่าเมื่อวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่รัฐสภาสสพรรคก้าวไกลซึ่งนำโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรค ได้เข้าชื่อกันเพื่อยื่นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่ง ได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศ จุดจุดจุด นี่เป็นชื่อร่างนะครับ ยื่นกับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ชัยธวัฒน์เนี่ยได้ให้เหตุผลของการยื่นร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ โดยอธิบายความบอกว่า สาเหตุที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่การชุมนุมครั้งแรกของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และก็ลุกลามบานปลายจนเกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าโดยคณะปฏิรูปการปกครอง และต่อมาเนี่ยยังมีการรัฐประหารซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ซึ่งในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีประชาชนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวที่เข้าไปมีส่วนในการร่วมชุมนุมหรือการแสดงออกในทางการเมือง รูปแบบต่างๆตลอดระยะเวลามีประชาชนนับพันคนต้องถูกดำเนินคดี ตั้งแต่คดีเล็กๆน้อยๆไปจนถึงคดีร้ายแรงเกี่ยวกับความมั่นคง การดำเนินคดี มีการดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนี้ และยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติคดีใดที่มีการกล่าวหาไปแล้วหลายคดีก็ยังสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ยากที่จะทำให้สังคมไทยกลับสู่ความปกติสุขหรือสามัคคีกันในสังคม ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนมองว่าฝ่ายรัฐไม่มีความเคารพความเห็นต่างในทางการเมือง ไม่เคารพสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพลเมือง พรรคก้าวไกลจึงเห็นว่าเพื่อให้สังคมไทยได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่จำเป็นจะต้องยุติการใช้นิติสงครามกับประชาชนให้ประชาชนที่เคยแสดงออกทางการเมืองและมีเหตุจูงใจจากความขัดแย้งทางการเมืองในห้วงระยะเวลาดังกล่าวได้หลุดพ้นจากการดำเนินคดี ดังนั้นการนิรโทษกรรม จึงเป็นหนทางที่จะถอนฟืนออกจากกองไฟหยุดยุตินิติสงครามเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นสร้างความยุติธรรมและความปรองดองอย่างยั่งยืนในสังคมไทยต่อไป หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับบอกว่าเนื้อหาสาระสำคัญของร่างมีดังต่อไปนี้นะครับประการที่หนึ่ง กำหนดให้บรรดาการกระทำใดๆของบุคคลผู้เข้าร่วมเดินขบวนชุมนุมทางการเมืองตลอดจนการกระทำทางกายภาพหรือการแสดงความคิดเห็นใดๆที่เป็นความผิดตามกฎหมายในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลบังคับใช้ หากการกระทำนั้นมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงซึ่งต้องเท่าที่ไม่ขัดกับพันธกฎหมายต่างประเทศด้วย ประการที่สองครับ การนิรโทษกรรมเนี่ยจะไม่ครอบคลุมถึงการกระทำของบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมนะครับ ถ้าหากว่าเป็นการกระทำเกินสมควรกว่าเหตุ ตลอดจนจะไม่นิรโทษกรรมการกระทำความผิดต่อชีวิตตามประมวลกฎหมายอาญาและไม่นิรโทษกรรมการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสามด้วย ประการที่สามครับ กลไกการนิรโทษเนี่ย จะกำหนดให้มีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำความผิดเพื่อการนิรโทษกรรม คณะกรรมการชุดนี้ จะมีคณะกรรมการจำนวนทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน ซึ่งประธานรัฐสภาจะเป็นผู้แต่งตั้งโดยมีบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งประธานสภาหนึ่งคน สองผู้นำฝ่ายค้านหนึ่งคน สามบุคคลที่ได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรีหนึ่งคน สี่ มาจากบุคคลที่สภาเลือกจำนวนสองคน ห้าเป็นผู้พิพากษาหรือเคยเป็นผู้พิพากษาจำนวนหนึ่งคน หกเป็นตุลาการหรือเคยเป็นตุลาการจำนวนหนึ่งคน เจ็ดเป็นพนักงานอัยการหรือเคยเป็นพนักงานอัยการจำนวนหนึ่งคนซึ่งจะต้องมาจากการนำเสนอของศาลปกครองและอัยการเอง แปดเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวนหนึ่งคน ประการที่สี่ครับ กำหนดสิทธิผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อันเนื่องมาจากระเบียบประกาศคำสั่งคำวินิจฉัยมติหรือการกระทำของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำผิดเพื่อการนิรโทษกรรมตามพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้ให้มีสิทธิสามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้เอง สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับชัยธวัฒน์บอกว่าคือการคืนชีวิตใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนที่โดนนิติสงครามเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมือง หรือการแสดงออกในทางการเมืองใดๆและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งพี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยรู้สึกว่าสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของตัวเองในการเสริมสร้างบ้านเมืองอย่างสันติได้รับการกระทบกระเทือนหรือการละเมิดซึ่งเราเชื่อว่าการนิรโทษกรรมนี้ เป็นสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ถ้าหากพรรคการเมืองต่างๆมีเจตจำนงร่วมกันที่จะผลักดันและถ้าหากเราพิจารณาให้ดี เราจะพบว่าพรรคการเมืองต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้หรือไม่ได้ปฏิเสธการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองแต่อย่างใด หลังจากนี้เนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลก็จะใช้โอกาสนี้แหละครับในการไปพูดไปคุยกับทุกพรรคการเมืองทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกสีที่เคยมีความขัดแย้งกันในอดีตเราจะทำให้สำเร็จเราเชื่อว่าแม้ประชาชนคนไทยอาจจะไม่ได้มีความคิดเห็นทางการเมืองตรงกันซะทั้งหมด แต่ผมก็เชื่อว่าประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายเนี่ยต่างได้มาแสดงออกทางการเมืองและขัดแย้งกันโดยยืนอยู่บนพื้นฐานที่ตัวเองอยากจะผลักดันให้สังคมเป็นสังคมที่ดีตามความคิดความเชื่อของตัวเราเอง ผมเชื่อว่าการยุติการต่อสู้ การยุติการดำเนินคดี การยุตินิติสงครามกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนแต่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนทุกฝ่ายได้ใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างสันติหันหน้าเข้าหากันเพื่อแสวงหาฉันทามติครั้งใหม่ของสังคมอีกครั้งหนึ่งในอนาคต ส่วนเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยนะครับในเรื่องการล้มล้างการปกครองเนี่ยจะไม่เข้าข่ายที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนะครับส่วนคดีอื่นๆที่มียกเว้นเอาไว้ก็ต้องอยู่ในการวินิจฉัยของคณะกรรมการที่จะเสนอให้ตั้งขึ้นมาส่วนจะครอบคลุมไปถึงคดีหนึ่งร้อยสิบสองด้วยหรือไม่เนี่ยก็ต้องอยู่ในการวินิจฉัยของคณะกรรมการเช่นเดียวกัน คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ปรากฏออกมาแล้วเนี่ยก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นทันที ประการที่หนึ่งครับ สุพนัทอภิญญาณหรือที่เรียกกันว่าดอกเตอร์นิวเป็นคนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาเอกนะครับ สุพนัทได้โพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้ครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ใช่คดีการเมืองนะครับ แต่เป็นความผิดฐานมุ่งร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงการแอบอ้างสร้างความเสื่อมเสียดังนั้นการผลักดันนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ย จึงมีเป้าหมายที่แท้จริงในการช่วยเหลือเสี่ยนอหนูช่วยเหลือในทุนช่วยเหลือตัวปารีสให้พ้นผิดจากคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจากการจ้างอุ้มทวงหนี้โดยแอบอ้างสถาบันใช่หรือไม่ ประการที่สองครับ นายเชามีขวดซึ่งเป็นทนายความ แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ เชาเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยให้ชื่อว่าลับลวงพลางพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่แท้ลบล้างมาตราหนึ่งร้อยสิบสองช่วยคนที่กำลังจะติดคุก โดยมีเนื้อหาใจความดังต่อไปนี้นะครับ เชาบอกว่าในที่สุดเนี่ยพรรคก้าวไกลโดยชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค ก็นำทีมสสของพรรคเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมกับบุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากการ ขัดแย้งทางการเมืองพศจุดจุดจุดเสนอต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยประธานสภาก็บอกว่าจะมอบหมายให้ฝ่ายเลขาธิการเนี่ยไปตรวจสอบความถูกต้องของลายมือชื่อผู้เสนอร่างตลอดจนสาระของกฎหมายก่อนแจ้งให้เจ้าของร่างทราบภายในเวลาเจ็ดวัน ในการชงร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสู่การพิจารณาของสภา พรรคก้าวไกลเนี่ยมีสสมากที่สุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับ พรรคก้าวไกลอ้างถึงความขัดแย้งทางการเมืองในรอบเกือบสองทศวรรษ เริ่มมาตั้งแต่การชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ลุกลามบานปลายจนเกิดรัฐประหารขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าโดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเกิดรัฐประหารซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติและมีประชาชนเป็นจำนวนมากเข้าไปมีส่วนร่วมในการชุมนุมและการแสดงออกในรูปแบบต่างๆทำให้คนหลายพันคนต้องถูกดำเนินคดีตั้งแต่คดีเล็กๆน้อยๆไปจนถึงคดีที่มีข้อกล่าวหาร้ายแรงหรือคดีความมั่นคงและเป็นการยากที่สังคมไทยเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสุขเกิดความสามัคคีกัน ส่วนการนิรโทษกรรมจะครอบคลุมผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่เนี่ย นายชัยธวัฒน์บอกว่าขึ้นอยู่กับวินิจฉัยของคณะกรรมการ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับภายหลังเหตุการณ์หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยรัฐบาลได้ทำให้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่นำไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้งด้วยการออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองสาม เพื่อนิรโทษกรรมให้กับคนที่ใช้อาวุธเนี่ยลุกขึ้นมาสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็มีส่วนทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก เรายังสามารถเปิดให้กับคนที่กระทำผิดร้ายแรงเข้าสู่สังคมมาพูดคุยและก็ร่วมกันใช้ชีวิตแบบปกติในสังคมได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่นิรโทษกรรมให้กับเหตุการณ์หกตุลาเนี่ยก็เป็นเรื่องความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นหลักนะครับ แล้วก็ยังมีคดีกบฏล้มล้างการปกครองเปิดให้คนที่เข้าไปร่วมต่อสู้ด้วยอาวุธเราสามารถที่จะอภัยเพื่อทำให้การเมืองไทยเดินหน้าไปได้ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าหากไม่มีอคติจนเกินไปเนี่ยทุกฝ่ายควรจะร่วมกันนะครับ นี่เป็นคำพูดของหัวหน้าพรรคก้าวไกล เชาบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยกำลังจับตาก้าวเดินของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดนะครับซึ่งผมเชื่อ ผมเชื่อว่ามีวาระซ่อนเร้นอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับ คือเรื่องการนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มจำเลยในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งตอนนี้คดีเข้มงวดขึ้นทุกขณะนะครับหลายคนถูกพิพากษาติดคุกแล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวอย่างเช่นกรณีของนายอานนท์นำพาเป็นต้น หลายคนที่เป็นสสเนี่ยก็กำลังจะติดคุกด้วยเช่นเดียวกัน และต้องหลุดจากสถานะการเป็นสสนะครับอย่างเช่นรักชนกอย่างเช่นชนทิชาและก็อีกหลายๆคนจึงรู้สึกเป็นห่วงต่อท่าทีเรื่องนี้ เพราะว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ นิรโทษกรรมในทางอาญาหมายถึงการลบล้างการกระทำความผิดอาญาที่บุคคลได้กระทำมาแล้วโดยมีกฎหมายที่ออกภายหลังการกระทำผิดกำหนดให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิด แล้วให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดนิรโทษกรรมจึงเป็นยิ่งกว่าการอภัยโทษนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยถือว่าผู้นั้นไม่เคยกระทำผิดมาก่อนเลยแต่อย่าลืมนะครับว่าขบวนการล้มล้างสถาบันโดยการอ้างแค่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่บันไดขั้นแรกเท่านั้นเองถูกฝึกถูกเสี้ยมทำกันเป็นขบวนการใหญ่ มีทุนมีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังและขบวนการต่างชาติก็ร่วมอยู่ด้วยนะครับ การออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยจึงไม่ใช่ทางแก้ปัญหาครับเพราะมันต่อสู้กันที่ชุดความคิดมันไม่ใช่คดีการเมืองนิรโทษกรรมก็แค่ซื้อเวลาออกจากการถูกจองจำชั่วคราวเท่านั้นแหละครับแต่กมลสันดานล้มเจ้าเนี่ยยังฝังตัวไปจนตายผมเลยไม่เห็นด้วยครับ ผมไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายนิรโทษกรรมด้วยการยัดเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยใส่เข้าไปด้วย แต่ก็มีทางออกสำหรับผู้ที่หลงผิดนะครับเราคิดที่จะกลับตัวกลับใจคือการยอมรับผิดต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไปแล้ว ซึ่งจะมีช่องทางอยู่สองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเนี่ยคือการแสดงความสำนึกผิดโดยทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล ซึ่งผมก็เชื่อว่าพระองค์ท่านเนี่ยคงจะพระราชทานอภัยโทษให้นะครับหรือไม่งั้นก็ช่องทางที่สองครับคือการรับสารภาพต่อศาลว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกปั่นหัวจากการฟังหรืออ่านชุดข้อมูลที่บิดเบือนมา ถ้าอ้างอิงข้อมูลที่ได้รับมาด้วยหรือว่าซัดทอดไปถึงตัวการคนที่เสี่ยมอยู่ข้างหลังอย่างมีเหตุมีผลและน่าเชื่อถือด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีในการพิจารณาโทษเป็นอย่างมากรวมทั้งแสดงความสำนึกผิดต่อศาลและยอมรับว่าต่อไปเนี่ยจะไม่กระทำผิดหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้อีกแล้ว ผมก็เชื่อว่าศาลท่านคงเมตตาปราณีโทษจากหนักให้กลายเป็นเบาแทนที่จะติดคุกอาจจะรอการลงโทษหรือไม่ก็รอการกำหนดโทษให้ก็ได้นะครับ นอกจากสองช่องทางนี้ไปแล้วเนี่ยก็ อย่าคาดหวังเลยครับอย่าคาดหวังกับคำหวานที่บอกว่าจะรอแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันจะเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะครับ ท่านเนี่ยยังเป็นคนหนุ่มคนสาวนะครับยังมีโลกภายนอกที่สวยงามให้ทำอีกเยอะเลยนะครับลองเปิดตาออกมาดูสิครับ นี่เป็นประการที่สองนะครับ ประการที่สามครับณัฐฐามหัฒนา ได้โพสต์ข้อความ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ขอแสดงความเห็นเบื้องต้นเกี่ยวกับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่มีการยื่นต่อประธานสภานะคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ควรจะรวมเอาความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอาไว้ในคดีที่เข้าข่ายการนิรโทษกรรมด้วย การกระทำที่เป็นการละเมิดต่อสถาบัน มีเป็นจำนวนมากตลอดสามปีมานี้เกิดขึ้นอย่างย่ามใจด้วยการจงใจปลุกปั่นของคนบางกลุ่มทั้งในประเทศและก็นอกประเทศ จนไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดแล้วก็จะมีจุดตัดที่ตรงไหน คดีเหล่านี้ควรจะมีการชำระความผิดและขอพระราชทานอภัยโทษหากไม่ต้องการรับโทษต่อไม่ใช่ว่าให้ใครอื่นเนี่ยมาเป็นผู้ลบล้างความผิดให้ไม่ใช่ ข้อที่สอง ควรจะมีมาตรการหรือว่าแนวทางอันมีน้ำหนักที่สามารถทำให้สังคมเนี่ยมั่นใจได้ว่าการนิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นจะเป็นปัจจัยในการหยุดการละเมิดอันเลยเถิดที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองได้จริงในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่เกินเลยจนกระทบกับการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองในสังคม เช่นการปิดคูหาเลือกตั้งหรือการอ้างเสรีภาพในการแสดงออกเพื่อละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลอื่นอย่างเป็นกิจวัตร ข้อที่สาม โดยส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้สนใจที่จะได้รับการนิรโทษกรรมแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่เข้าข่ายการได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ก็ตามถ้าหากว่าร่างกฎหมายนี้ผ่าน เพราะว่ามีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบหกอยู่หลายคดีซึ่งเป็นการตั้งข้อหาเพื่อข่มขู่ให้ยุติการเคลื่อนไหวจากการชุมนุมเรียกร้องการเลือกตั้งในยุคคอสอช. ซึ่งคดีส่วนใหญ่เนี่ยก็ยกฟ้องไปแล้วแล้วก็มั่นใจว่าจะพ้นผิดทุกคดีที่เหลือเพราะไม่มีการกระทำผิดใดๆตามข้อกล่าวหาเลย อย่างไรก็ดีเนี่ย ไม่คิดที่จะขัดขวางถ้าหากว่าจะมีกระบวนการนิรโทษกรรมเกิดขึ้นสังคมไทยเป็นสังคมที่ตั้งอยู่บนการประนีประนอมอยู่แล้ว เพียงแต่เราควรจะมั่นใจได้ว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การคลี่คลายปัญหาจากความขัดแย้งได้จริงๆไม่ใช่การปัดเป่าคดีนั้นเป็นเพียงจุดตั้งต้นของการให้ท้ายกับการละเมิดต่อไป นี่แหละครับคุณจิตรกรสรุปอย่างนี้นะครับว่า แก่นของการเสนอนิรโทษกรรมเนี่ยมันอยู่ที่คำว่า หากการกระทำดังกล่าวมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงมันอยู่ที่คำคำนี้นะครับ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมันเป็นเพียงการอ้างที่ไม่ฝึกให้พลเมืองมีความรับผิดชอบต่อการทำผิดกฎหมายนะครับ ทั้งๆที่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยสามารถที่จะลดหย่อนผ่อนโทษหรือถึงขั้นไม่เอาโทษเลยก็ได้ถ้าหากว่าการกระทำนั้นขาดเจตนาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดเถอะครับ หยุดอ้างมูลเหตุจูงใจทางการเมือง เพื่อให้ท้ายมวลชนบ้าระห่ำของตัวเองโดยเอามวลชนกลุ่มอื่นก่อนหน้าเนี่ยมากลบเกลื่อนหยุดอ้างคำว่านิติสงครามถ้าหากว่ายังมีสันดานที่เคารพ หลักนิติรัฐและนิติธรรมอยู่ยกเว้นว่าจะไม่มีนะครับถ้าอย่างนั้นก็อ้างไปเถอะครับ